หลังจากที่เพจ missgrandthailand นะครับได้โพสต์เอกสารแจ้งความนะครับที่สน.วังทองหลางนะครับเพื่อดำเนินคดีกับนางงามกัมพูชาสองคนนะครับก็คือนาโนและพิชชี่นะครับซึ่งกลายเป็นกระแสโด่งดังมากในโลกโซเชียลซึ่งล่าสุดนะครับด้านสาวนาโนโนสนโนแคร์นะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่บอสณวัฒน์เนี่ยได้ไปแจ้งความนะครับโดยได้พูดฝากถึงบอสณวัฒน์ว่าอยากฟ้องและอยากดำเนินคดีก็มากัมพูชาสิคะต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะมีเงินค่ะกี่บาทคะแค่ด่าแค่นี้อยากได้อะไรคะคำขอโทษเหรออยากได้ก็มากัมพูชาสิคะไม่ใช่แอบมากัมพูชามาเล่นคาสิโนแล้วที่คุณเป็นกระบอกเสียงให้ประเทศไทยมีคาสิโนอ่ะเพราะคุณอยากเล่นไงก็นี่แหละใช้วิธีหาเสียงอ่ะช่วยอะไรได้บ้างได้แต่กดตะกร้าขายของออนไลน์ขอโทษนะคะดิฉันด่าคุณดิฉันก็ไม่มีเวลาว่างดิฉันไม่ได้มาทำไลฟ์ขายของกดตะกร้าไม่ค่ะด่าก็คือด่าค่ะขายของก็คือขายของค่ะซึ่งยังไม่จบนะครับนาโนก็ยังบอกอีกว่าล้างประวัติตัวเองเนี่ยให้เงียบกริบเสียก่อนก่อนที่จะมามีปัญหากับดิฉันไปจัดเวทีของตัวเองเนี่ยให้ดีเสียก่อนขายน้ำพริกไม่ออกแล้วใช่ป่ะโอ้โหงานนี้นะครับนาโนโนสนโนแคร์จริงๆครับออกมาฟาดบอสณวัฒน์แบบหนักหน่วงเลยนะครับซึ่งแอดเองเนี่ยเชื่อว่าบอสณวัฒน์เนี่ยไม่หยุดแค่นี้แน่นอนจ้าเจอคนแซ่บๆแบบนี้บอสณวัฒน์จัดการแน่นอนแล้วก็ต้องมาลุ้นต่อนะครับว่าบอสณวัฒน์เนี่ยจะทำยังไงเขาไม่มาประเทศไทยบอสณวัฒน์แล้วบอสจะทำยังไงนางก็ช่างปากกล้าขาแข็งซะด้วยแอะอยู่ในประเทศตัวเองไงปากกล้าได้เพราะไม่คิดจะมาประเทศไทยแล้วเอาละครับงานนี้แฟนนางงามก็ต่างลุ้นกันนะครับว่าบอสณวัฒน์เนี่ยจะมีแผนจัดการนางยังไงต่อมากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับเล่นเอานักร้องอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยงงไปเลยนะครับเมื่อเมื่อวานนะครับมีสาวปริศนาเนี่ยโทรเข้ามาขอเงินเจนนี่นะครับจำนวน ห้าพัน บาทขณะที่เจนนี่เนี่ยกำลังไลฟ์ขายของอยู่นะครับโดยบอกว่าเธอเนี่ยกำลังเดือดร้อนเห็นเจนนี่เนี่ยเป็นคนสวยรวยนะครับเลยมาขอความเมตตาซึ่งสาวคนนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้ามีเนี่ยคงไม่มาเดือดร้อนพี่นะคะแต่ฉุกเฉินจริงๆก็เลยอยากจะมาขอความเมตตาจากพี่ก็เห็นว่าพี่เป็นดาราดังเป็นคนรวยชอบช่วยเหลือคนอื่นก็น่าจะเข้าใจแต่พี่เนี่ยอาจจะคิดว่าหนูว่าเป็นมิจฉาชีพนะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปขอยืมจากคนอื่นซึ่งเจนนี่นะครับก็ได้บอกว่าหนูต้องเปลี่ยนจากคำว่ามาหายืมเป็นหางานนะลูกสาวคนนั้นก็ได้ตอบว่าคือหนูไม่มีงานค่ะหนูไม่มีเงินซึ่งเจนนี่เนี่ยก็ได้ตอบว่าแล้วตอนนี้เนี่ยหนูทำงานอะไรด้านสาวคนนั้นเนี่ยก็ได้ตอบว่าหนูไม่มีงานทำค่ะพอดีทำไร่ทำนาและเจนนี่นะครับก็ได้บอกว่าก็นี่ไงก็หนูไม่มีงานหนูก็เลยไม่มีเงินแล้วหนูก็ไปขอยืมเงินใครจะให้หนู แล้วหนูจะเอาที่ไหนมาคืน แล้วหางานให้งานนี้หนูก็ไม่ทำงานนู้นหนูก็ไม่ทำพี่ก็อุตส่าห์จะให้คนนะขับรถไปรับงั้นหนูก็อยู่แบบอดอยากปากแห้งกันต่อไปจ้ะพี่ไม่ช่วยแล้วซึ่งงานนี้นะครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับคือหลายคนเนี่ยมองว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเราหากินง่ายเนอะอาศัยความน่าสงสารเนี่ยจากคนอื่นโดยเฉพาะดาราคนดังอย่างเงี้ยเห็นเขามีเงินหน่อยก็เข้ามาขอเงินแบบง่ายๆเพราะง่ายๆเลยเพราะตัวเองอ่ะไม่อยากทำงานพองานที่มีให้มีคนแบบเออจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอาซึ่งสำหรับแอดเองนะครับแอดมองว่าพวกนี้แน่นอนครับมันเป็นมิจจี้แน่นอนแต่ถ้าเป็นพวกที่มาขอเงินดารานะครับทางไลน์เนี่ยก็แปลว่าพวกนี้ด้าด้านด้าทนมากไม่คิดจะหาเงินอะไรเลยพอมันขอเรานะถ้าสมมตินะมันขอเจนนี่แล้วเนี่ยมันอาจจะไปขอคนอื่นที่ไลฟ์อยู่ก็ได้แล้วก็ใช้มุกเดียวกันเดี๋ยวนี้น่าสงสารนะพอมีโลกของออนไลน์เนี่ยสื่อสารกันง่ายอย่างเงี้ยมันก็มาของ่ายอารมณ์เหมือนขอทานออนไลน์ตอนนี้ง่ายๆเลยจ้า